Like a bird on a tree. I'm just sitting here.
สวัสดีครับเพื่อนนะครับ ช่วงนี้ละครเรื่อง
I got time.
วันทอง
It's clear to see.
กำลัง โด่งดังเป็นที่กล่าวขวัญกันนะครับ
From up here,
ก็เลยจะพามารู้จักกับ
the world seems small.
สถานที่ที่ใช้ชื่อ
We can sit together
ในการ อ้างอิงจากเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับ
You and me.
อันที่จริงเรื่องขุนช้างขุนแผนนี้ ยังไม่มีบทสรุปนะครับ ว่าเป็น เป็นตำนาน เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องแต่ง ขุนช้างขุนแผนวันทองนางพิมพ์ มีตัวตนอยู่จริงไหม แต่ว่าที่รู้ๆก็มีสถานที่หลายๆที่นะครับที่ใช้ในการอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องขุนช้างขุนแผนนี้ ก็จะประกอบไปด้วยสองจังหวัดหลักๆนะครับก็คือ จังหวัด สุพรรณบุรีแล้วก็ กาญจนบุรี ที่เป็นเรื่องราวโดยหลักๆนะครับ ส่วนนี้คือวัดป่าเลไลนะครับ วัดป่าเลไลนี้ไม่ใช่ สุพรรณบุรีนะครับ วัด วัดป่าเลไลนี่มีอยู่สองสองที่ด้วยกัน ก็คือที่ สุพรรณบุรีซึ่งโด่งดัง คนส่วนใหญ่จะรู้จักกัน ส่วนนี้ที่กาญจนบุรีนะครับอยู่ ที่เขาชนไก่ ก็ผู้คนส่วนใหญ่ก็คิดว่ายังไม่ค่อยรู้จักกันดี ก็ชื่อเหมือนกันนะครับวัดป่าเลไลแล้วก็ ลักษณะพระ สงฆ์นั่งก็แบบเดียวกันเพียงแต่ว่าความ ความเก่าแก่นั้นจะ ต้องบอกว่าทรุดโทรมมากกว่า สภาพทรุดโทรมนั้นวัดป่าเลไลจังหวัดกาญจนบุรีค่อนข้างจะ ทรุดโทรมกว่ามากนะครับ แล้วก็ดูขลัง ผิดจากที่สุพรรณบุรีซึ่งมีการบูรณะ เป็นสถานที่แบบ แบบยังไงดีครับก็คือ รัดกุม แต่กับที่นี่ก็มีการปล่อยให้ดูแบบ
Like a bird on a tree.
เป็นสถานโบราณ
I'm just sitting here.
นี่นะครับนี่คือวัดป่าเลไลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
I got time. It's clear to see.
โดยรอบก็จะ ร่มรื่น
From up here,
แล้วก็ มาง่ายนะครับติดกับถนนเลย
the world seems small.
We can sit together.
นี่ก็โดยรอบนะครับ
It's so beautiful.
เงียบเชียบ
You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free.
เดี๋ยวจะพาเดินดู บรรยากาศโดย รอบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นจุดๆไป
Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you from a distance you can take.
บริเวณโดยรอบก็มีการดูแลอย่างดีนะครับ เห็นได้จากมีการเก็บกวาดเศษขยะอย่างดี ก็เหมือนเดิมนะครับ
Meant to be.
หากว่าใครมาเที่ยวมา แวะมาเยี่ยมเยียนยังไงก็อย่าได้ทิ้งขยะเลยนะครับ
Forever free. You and me.
นี่นะครับจะเห็นว่าติดถนนเลย ด้านหน้าก็จะเป็นถนนรถวิ่งไปมา ก็มาง่ายนะครับ มาเที่ยวกัน นี่คือ ข้อมูลคร่าวๆของวัดป่าเลไลนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีการ ระบุชัดเจนว่าสร้างในยุคสมัยไหนนะครับ แต่ก็มีการตั้งชื่อใหม่ เมื่อสมัยพระครูจวน มาบุกเบิกเมืองลาดย่าใหม่ๆ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นั่นหมายความว่าวัดนี้ มีการก่อสร้าง ก่อนหน้านั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ก่อสร้างมานานแค่ไหนแล้วนะครับ แล้วก็มีการตั้งชื่อตามวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ก็ คิดว่าอายุก็น่าจะเกินร้อยปีอะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้น หากว่าใครรู้ก็สามารถให้ข้อมูลได้นะครับ
It's so beautiful.
ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นเจ้าพระยากาญจนบุรีนะครับ
We meant to
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบกัน
in the great outdoors, forever free.
Sometimes you need to go, take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me.
หลังจากที่เรากราบเจ้าพระยากาญจนบุรีแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหลังที่สองที่เรามากันนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลัง ก็ ค่อนข้างโบราณทีเดียว จาก
Meant to be
รูปแบบก็น่าจะเป็นอุโบสถนะครับ
great outdoors,
ก็เดี๋ยว เราขึ้นไปกัน
forever free.
อืม เก่าแก่จริงๆครับ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here.
เป็นไม้แบบง่ายๆ ปูนก่อ
I got time, it's clear to see. From up here,
ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะครับ
the world seems small. We can sit together.
ก็ในวัดนะครับ
Beautiful.
ด้านในนี่ก็จะเห็นมีพระสงฆ์อยู่
We meant to be
ส่วนด้านนี้ก็จะมีเจดีย์องค์ใหญ่
in the great outdoors,
แต่ว่ายอดพังแล้วนะครับโดยฐาน
forever free.
ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว
Sometimes you need to go,
ส่วนนี้ก็ยังมีอีกสองฐาน ซึ่งก็ไม่รู้ว่า เป็นฐานสำหรับ
truth around you. From a distance
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา นะครับ คิดว่าเพราะว่าไม่ได้มี ร่องรอยต่อเติมขึ้นมาจากนี้เป็นฐานเรียบๆ
You and me.
Meant to be
ส่วนด้านในนี่จะเป็นกุฏิ แล้วก็ เป็นที่พักสงฆ์นะครับ เราก็คงจะไม่เข้าไป ก็คงจะขอถ่ายทำไว้แค่เฉพาะด้านนอก
In the great outdoors, forever free.
ตอนนี้ ผมออกมาจากวัดป่าเลไลแล้วนะครับ เข้ามาด้านใน ก็ไม่กี่ ร้อยเมตรนะครับ สักสองร้อยเมตรได้
Like a bird on a tree,
ก็จะ มีป้ายนี้ ก็คือมีวัดขุนแผน วัดแม่ไม้เหนือ
I'm just sitting here.
วัด แม่ไม้ใต้นะครับ
I got time,
ก็ จะเห็นเป็นคล้ายๆ กับ
it's clear to see.
โครงเจดีย์แล้วว่าโครงสถูป โบราณอยู่ไม่ไกลนะครับ
The world seems
ซึ่งตรงนี้ ข้างหน้านี่จะมีป้ายอยู่ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู ส่วน ส่วนเจดีย์ หรือวัดขุนแผนจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปกัน แต่ว่าตอนนี้มาที่วัดแม่ไม้ก่อน ทั้งเหนือและใต้ดูว่าจะมีความเกี่ยวโยงกันยังไงนะครับ อาจจะเกี่ยวโยงหรือไม่เกี่ยวโยงก็ได้นะครับ แต่ว่าอยู่ใกล้กันมาก ก็มีความเป็นไปได้สูง นี่นะครับ วัดแม่ไม้เหนือ
Sometimes you need to go
ก็ไม่ได้ มีรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับ ขุนช้างขุนแผน อะไรเลยนะครับ ก็คือเป็นโบราณสถานวัดแม่ไม้ ก็คือเป็น
Distance you can tell.
วัด เจดีย์ทรงกลม ก็อย่างที่เราเห็นเป็นฐานอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลมาก ก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับ มีอยู่แค่นี้สำหรับวัดแม่ไม้อ๋อ อีกฐานหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับ
Great outdoors,
ก็จะ
forever free.
ฐานก็จะคล้ายๆกับฝั่งนี้
You and me,
ก็คือจะเป็นเจดีย์ฐาน ทรงกลมฐานสี่เหลี่ยม เดี๋ยวยังไง
great outdoors.
เท่าที่ดูก็มีอยู่แค่สองจุดนะครับสำหรับวัดแม่ไม้นี้ โอเค จุดสนใจเรานี่ครับอยู่ฝั่งนี้ ก็คือวัดขุนแผน จากวัดป่าเลไลแล้วมาวัดขุนแผน นี่นะครับอยู่ฝั่งนี้ อันนี้น่าสนใจครับ วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนี้ ต้องบอกว่ามีวัตถุ ไม่สิ เป็นโบราณสถานหรือสถานที่ที่ใช้ในการอ้างอิงมีอยู่จริงนะครับ แต่สำหรับตัวบุคคลนั้นเราไม่สามารถจะระบุได้ว่ามีตัวตนจริงไหม อย่างที่สุพรรณบุรีวัดป่าเลไลที่สุพรรณก็จะมีบ้าน ขุนช้างอยู่นะครับ ส่วนกาญจนบุรีก็จะมีวัดขุนแผน แล้วก็มีวัดป่าเลไลเหมือนกัน แล้วจาก Google ที่ผมดูก็จะยังมี วัดนางพิมพ์ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองหาดูว่าจะหาเจอไหม นี่นะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับวรรณคดีหรือไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะครับแต่ว่า เขาก็ตั้งชื่อ เหมือนกัน
Take a step back.
นี่คือวัดขุนแผน บรรยากาศดีนะครับมีต้นไม้ หลายรอบ แล้วก็มีโบราณสถาน
You and me.
ก็จะเป็นก้อนอิฐโบราณเลยนะครับ เป็นก้อนอิฐดินเผาก้อนใหญ่ๆ ไม่ใช่หินศิลาแลงเหมือนอย่างวัดสิงห์เอ่อปราสาทเมืองสิงห์นะครับ
You and me, meant to be in the great outdoors.
จากลักษณะก้อนอิฐที่ เห็นเป็นก้อนใหญ่ๆมี รูปทรงที่ไม่เท่ากันบิดเบี้ยว ก็คิดว่า อายุก็น่าจะ หลักร้อยปีขึ้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเจดีย์ทรงกลมฐานสี่เหลี่ยม
Like a bird on a tree,
นี่ก็เช่นกันนะครับ
I'm just sitting here. I got time.
It's clear to see.
อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะครับ ผลเยอะมาก และกำลังสุกสีเหลือง นี่นะครับ เต็มต้นเลย ไม่น่าล่ะได้ยินเสียงนกเจี๊ยวจ้าวไปหมด
Together.
นี่นะครับ มีใครรู้บ้างเนี่ย นี่นะครับ มี มีร่องรอยนกกิน หรือสัตว์อื่นๆกิน เยอะครับ ต้องบอกว่านี่คือ สถานที่โบราณนะครับ
Sometimes you need to go
ยังไงคนที่มาเที่ยวก็
and take a step
อาจจะต้องขอรบกวนให้มีการสำรองกิริยามารยาทอะไรเล็กน้อยนะครับ
From a distance
โดยเฉพาะขยะก็ถ้าไม่ทิ้งได้ก็จะดีนะครับ เท่าที่ดูสำหรับจุดนี้ก็ยังมีขยะทิ้งอยู่ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ยังไม่เห็นมีป้ายติดว่าเป็นต้นอะไร แต่ว่าลูกกำลังสุกออกออกเยอะ แล้วก็มีนก ตอนที่ผมมานกนกเยอะ แต่ว่าตอนนี้บินหนีหมดละ
You and me, meant to be in the great outdoors,
มาสะดวกสบายนะครับ เส้นนี้มีถนนลาดยาง
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever
สวัสดีครับ
Sometimes you need to
ตอนนี้ ผมมาอยู่ที่วัด นางพิมพ์แล้วนะครับ
to see the truth.
สถานที่แรกที่พาไปก็คือวัดป่าเลไล แล้วก็ตามด้วย วัดขุนแผน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดนางพิมพ์แล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือตอนนี้ ตามล่าสถานที่ในวรรณคดี ของขุนช้างขุนแผนกันเลย
Meant to be
นี่นะครับ
in the great outdoors,
นี่คือวัดนางพิมพ์นะครับ
forever free.
เดี๋ยวจะพาไปเดินดู บรรยากาศรอบๆก่อน
Meant to be.
ก็ โบสถ์ก็แน่นอนนะครับ อย่างที่เห็น ก็คือเก่าแก่ แล้วก็
Forever free.
เป็นโบราณสถานแน่นอนครับ รูปทรงนี้ ก็น่าจะอายุหลาย หลายร้อยปี ก็คงน่าจะสร้างพอๆกันกับ วัดขุนแผน แล้วก็วัดป่าเลไลอะครับ แต่ว่า เดี๋ยวยังไงจะลองหาข้อมูลดูไม่รู้ว่ามีไหม ปี ก็น่าจะใกล้เคียงกัน นี่นะครับเป็นโบสถ์โบสถ์เก่า
Like a bird on a tree,
แล้วก็เป็นโบสถ์ที่ไม่ใหญ่มาก
I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me,
จะเห็นได้ว่าสร้าง
meant to be
แบบเรียบง่าย
in the great outdoors,
ไม่ได้ มีลวดลายหรือว่าการแต่งเติมที่ซับซ้อนเหมือนโบสถ์สมัยนี้นะครับ
forever free.
ส่วนซุ้มอื่นนี่ มา น่าจะสร้างกันทีหลังหมดละก็ก็คิดว่าน่าจะมีแค่โบสถ์หลังนี้กับเจดีย์องค์นี้ครับ นี่นะ ครับ
Sometimes you need to go
ที่ ยังเหลือ
and take a step
ร่องรอยโบราณจริงๆ
to see the truth of you. From a distance you can tell.
You and me were meant to be.
สถานที่ทั้งสามแห่งนี้อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ ถามชาวบ้านเขาจะรู้จักกันหมด ยิ่งวัดป่าเลไลกับ วัดขุนแผนนั่นจะอยู่ติดถนนเลย ส่วน ส่วน ส่วนด้าน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ เจ้าถิ่นเยอะมาก ก็ตามภาษาวัดนะ นี่นะครับ โอ้โห บรรยากาศด้านหลังวัด เอ่อ นางพิมพ์นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เป็นแม่น้ำแควน้อย แควใหญ่หรือว่า เอ่อ แม่น้ำแม่กลองเส้นนี้ ผมไม่รู้จริงๆ รู้แต่ว่าสวยครับบรรยากาศดี ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกันได้นะครับ ก็ จะหาสิ่งแปลกใหม่มานำเสนอ กันต่อไป คงต้องลาไปด้วยบรรยากาศของแม่น้ำ ตรงหน้านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth.